โอเคผมก็เซินก็สู่ช่อง Select Crypto นะครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์กราฟตัวของ Bitcoin เนาะแล้วก็วันนี้ก็เรียกว่าเป็นช่วงอ่าตอนที่ Bitcoin นะมีการลงหลุด low แถวช่วงโซนบริเวณตรงนี้นะครับซึ่งเป็นราคาที่ แปดหมื่นเก้าพัน เนาะอ่ะตอนเนี้ยมีการลงหลุด low นะครับแล้วก็ผมก็ได้รับการแจ้งเตือน message มาก็เลยอ่าทำการอ่าวิเคราะห์เลยนะครับก็จะได้เห็นอย่างชัดเจนแล้วก็จะได้วิเคราะห์อย่างอ่าเรียกได้ว่าได้อย่าง real time ที่สุดนะครับอ่ะซึ่งตอนเนี้ยก็คืออย่างที่บอกคือภาพใหญ่ที่ผมบอกคือเราอะไม่มั่นใจนะว่าลักษณะคือมันมันเป็นแบบไหนแต่ผมมาแทงในส่วนฝั่งของตัวหน้าลงมากกว่า แล้วส่วนตัวผมก็เล่นฝั่ง short อยู่นะครับตั้งแต่ราคาอยู่ประมาณช่วงตั้งแต่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน ถึงประมาณโซน หนึ่งแสน ตรงเนี้ยอ่ะที่มองว่ามีโอกาสลงได้มากกว่านะครับที่เป็นการ sideway ซึ่งการ sideway ตรงเนี้ยคือมันมองมันเป็นคลื่นที่ลักษณะมันเป็นเหมือนคลื่นที่มัน sideway อย่างที่บอกคือมันอาจจะเป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้ อาจจะเป็นที่เป็นเป็นตัวของอ่าแฟตตัวหนึ่งนะครับแฟตตัวหนึ่งเสร็จแล้วปุ๊บก็มีการ x นะครับ x เสร็จปุ๊บก็ตรงนี้น่าจะทำตัวของ triangle อะไรบางอย่างที่อาจจะเป็น A B C แล้วก็ D E แบบนี้หรือเปล่า หรืออาจจะทำเป็นตัวของแค่เป็น A B C ตัวหนึ่งอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับอ่ะอาจจะเป็นลักษณะที่อาจจะเป็น A ตรงนี้ก็ได้อ่ะแล้ว B ตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นขา C อ่ะตรงนี้อาจจะเป็นขา D ตรงนี้อาจจะเป็นขา E อย่างเงี้ยนะครับ เราก็ไม่รู้เนาะว่าแต่ลักษณะคือตรงเนี้ยมันเป็นตัวของ corrective ตัวหนึ่งนะครับอย่างที่บอกคือบางครั้งเราไม่จำเป็นต้องรู้หรอกว่าข้างในมันคืออะไร แต่เราแค่แยกดีกรีเราแค่แยกบริบทออกว่าข้างในเนี่ยมันคือคลื่น sideway เพื่อลงต่อและคลื่น sideway เพื่อขึ้นต่อนะครับอ่าผมอาจจะไม่นับตรงนี้เป็นหนึ่ง สองนะครับเพราะอย่างที่ผมบอกเลยคือถ้าหากว่าของผมอะกราฟเวลานับจริงๆอะคือสองอะมันจะมีขีดจำกัดของเรื่องเวลามาใช้ถ้ามันเกินไปก็คือมันไม่ใช่ แล้วก็เสร็จแล้วก็คือถ้าเป็น wave สองจริงอะราคามันจะลงไม่ต่ำกว่าหกสิบแปดนะครับอาจจะมีลงหลุดนิดนึงก็ได้แต่ว่าไอ้นี่คือมันมันมันดูมันไม่ค่อยใช่ แล้วก็ถ้าเป็น wave สามอ่ะมันจะเป็นเส้นตรงนะครับอ่าเวลาขึ้นแล้วอาการคือเหมือนมันไม่ใช่อารมณ์ตลาดบริบทไม่ใช่ก็เลยมองว่าโอกาสในการเป็นขึ้น sideway เพื่อลงต่อมันเกิดขึ้นได้มากกว่า แล้วตอนนี้ก็มีการปรับตัวลงมาแล้วนะครับซึ่งหลักๆคือในกลุ่มของตัวกลุ่มไลน์นะครับนี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มไลน์ที่เป็นกลุ่มไลน์เรื่องคริปโตนะครับของตัว โอ เค เอ็กซ์ ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยเข้าฟรีนะถ้าหากว่าใครที่สนใจอยากเข้าเนี่ยก็คือสมัคร โอ เค เอ็กซ์ นะครับโดยผ่านลิงก์ของผมหรือว่าตัวของรหัสเชิญของผมนะครับแล้วก็รอผมตรวจสอบนะครับอะไรอย่างเงี้ยพอผมตรวจสอบเสร็จปุ๊บว่าเออทุกท่านทำตามเงื่อนไขถูกต้องละผมจะดึงเข้ากลุ่มทันทีนะครับซึ่งให้ทุกท่านเนี่ยกดเข้าลิงก์กลุ่มไลน์ด้านล่างมาก่อนเป็นกลุ่มรวมนะครับเสร็จแล้วอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมก็จะส่งลิงก์กลุ่มไลน์หลักที่เป็นกลุ่มไลน์พิเศษให้อีกรอบนะครับแล้วก็เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะทำการยืนยันนะครับหรือจะมีแอดมินยืนยันนะครับประมาณนี้นะครับก็ถ้าหากว่าท่านใดสนใจก็สามารถเข้ามาได้ ซึ่งในกลุ่มไลน์เนี่ยก็คือผมบอกว่าเออเนี่ยฝั่งเนี้ยมีโอกาสฝั่งเรื่อง short มากกว่าของตัว Bitcoin ซึ่งจุดเข้าเราเนี่ยอยู่ประมาณโซนหกหมื่นเอ่อเก้าหมื่นหกถึงเก้าหมื่นเจ็ดแล้ว เอส แอล ประมาณโซน เก้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย นะครับ ที พี ก็ประมาณ เก้าหนึ่งสอง นะครับถึงตรงนี้ซึ่งตรงเนี้ยนะครับเห็นได้ชัดใช่ไหมว่าคือตรงเนี้ยตัวของราคานะครับนี่ที่บอกเนาะอ่ะ position short ประมาณแถวช่วง เก้าหมื่นหกพัน เก้าหมื่นเจ็ดพัน นะเห็นใช่ไหมครับว่าเนี่ย คือ เอส แอล มัน มันค่อนข้างที่จะสั้นมากเห็นใช่ไหมครับอ่าแล้วตรงเนี้ยคือ อาร์ อาร์ มันประมาณตีว่าหนึ่งต่อสิบเจ็ด หนึ่งต่อสิบแปด เลยนะครับใช่ไหมซึ่งลักษณะตรงเนี้ยบอกเลยว่าเป็นของที่โคตรดีนะถ้าว่าใครที่สนใจอยากเข้ากลุ่มก็สามารถเข้ามาได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มพิเศษสำหรับอ่าสมาชิกที่ทำตามเงื่อนไขของผมเสร็จสิ้นนะครับซึ่งอันนี้บอกเลยเข้าฟรีนะครับท่านใดนะครับสนใจที่จะไปดูฟุตบอลแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับถึงตัวของสนามเลยนะครับตัวถึงตัวอังกฤษเลยนะก็คือตัวของ โอ เค เอ็กซ์ เนี่ยเขาก็มีกิจกรรมแคมเปญนะซึ่งสามารถไปเขาเขาจะพาไปดูบอลอ่าของแมนซีอ่าหรือไม่ก็พาไปดูตัวของอ่าสนามแข่งหรือพาไปดูการแข่งขันของตัวรถอ่า เอฟ วัน อ่าตัวของแมคลาเรนนะครับก็คือ โอ เค เอ็กซ์ เนี่ยเขาก็ใจปั้มมากเลยนะซึ่งกิจกรรมตอนนี้ก็คือเพิ่งมานะครับอ่าแล้วก็เริ่มเนี่ยวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์ก็คือสิ้นสุดก็อยู่ที่สามสิบเอ็ดมีนานะครับซึ่งตอนนี้ยังเหลือเวลาอีกประมาณหนึ่งเดือนกว่านะครับอ่าวิธีการสมัครเนี่ยก็คือถ้าว่าท่านใดที่เอ่อมี วี พี นะเป็น tier มากกว่า tier หนึ่งขึ้นไปนะครับก็คือสามารถที่กดจอยได้เลยนะครับแต่แล้วเนี่ยวิธีการได้คืออะไรก็คือให้เราเทรดนะอ่าเดี๋ยวเลื่อนลงมาข้างล่างก็คือเนี่ยก็คือเทรดให้ volume การเทรดทั้งหมดเนี่ยมันเกินหนึ่งร้อยห้าสิบล้านดอลลาร์นะครับถ้าว่าเกินเมื่อไหร่นะก็คือเขาก็จะพาคุณไปทันทีนะครับเขาก็จะจ่ายค่าโรงแรมค่าที่พักค่าสนามค่าทุกอย่างที่เขาจ่ายให้คุณอ่ะคือเขาจะออกให้หมดเลยนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมพิเศษนะครับซึ่งจำกัดแค่สิบท่านนะครับถ้าว่าท่านใดที่ รีบเนี่ยก็คือถ้าว่าท่านใดที่ทำได้ก่อนนะก็คือแปลว่าท่านนั้นก็จะได้ไปนะครับอย่างนั้นก็ตรงเนี้ยถ้าว่าท่านใดสนใจก็สามารถที่จะมาเข้าร่วมได้นะครับแต่ว่าอันนี้ต้องเป็น วี พี tier หนึ่งก่อนนะครับอ่าแล้วก็ถ้าใครที่สนใจสมัคร โอ เค เอ็กซ์ ผ่านลิงก์ของผมเนาะก็คือสามารถที่จะสมัครได้นะครับเผื่อว่าท่านใดสนใจแล้วก็ถ้าว่าท่านใดที่มี วี พี มากกว่า tier หนึ่งแล้วนะครับอ่ะก็คือสามารถที่จะกดลิงก์ใต้คลิปของผมได้เช่นกันแล้วก็มากดจอยนะครับโอเคนะครับ Bitcoin มาเดี๋ยวเรามาดูกราฟ Bitcoin กันเลยดีกว่าแล้วกันว่าลักษณะตัวนี้ผมมองแบบไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวจะวิเคราะห์ให้เลยนะครับก็คือตรงนี้ผมมองว่า Bitcoin เนี่ยเทรนเนี่ยมันจบแถวช่วงประมาณช่วงอ่าหนึ่งแสนหนึ่งหนึ่งแสนหกพันดอลลาร์นะครับตรงเนี้ยที่มองว่ามันไปจบตรงของ wave ห้าซึ่งโอกาสเป็นตัวของ wave terminal เนี่ยมันเกิดได้ค่อนข้างสูงนะครับอ่ะประมาณตรงนี้ก็ได้หรืออาจจะไปจบตรงยอดแถวช่วงด้านบนก็ได้นะครับอ่ะซึ่งมันจบได้สองอย่างแต่ผมมองมีโอกาสจบแถวช่วงประมาณ หนึ่งแสนหกพัน ดอลลาร์ได้มากกว่านะครับจบตรงนี้เนาะแล้วก็ตรงเนี้ยมองว่าที่ทิ้งลงมาเนี่ยผมมองว่าเป็น A นะครับที่เด้ง rebound ตรงเนี้ยเป็นชุดของ rebound เนี่ยผมมองเป็น B นะครับที่ทิ้งลงเนี่ยผมมองว่าเป็นขา C นะครับแบบนี้นะผมมองว่าตรงนี้เป็นขา C เนาะซึ่งผมมองไม่ได้มอง wave สามละเพราะว่าลักษณะคืออย่างที่บอกคือถ้าว่ามันเป็นกราฟที่เป็นหนึ่งแล้วสองเนี่ยนะครับคือระยะการเด้งอ่ะมันได้แล้วนะครับแต่ว่ามันมันยังไม่ได้เข้า ตัวของอ่าเงื่อนไขของผมก็คืออ่าระยะการเด้ง rebound เนี่ยมันเด้งไม่เกิน หกสิบจุดแปด ใช่ไหมอ่ะก็คือมันก็ได้ละนะครับจุดจบแต่ว่าด้วยความที่ระยะเวลาที่มันใช้อ่ะมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับมันเกินหลักสูตรของผมไปนะครับก็เลยมองว่าตรงนี้นะครับก็คือมันไม่ได้เป็น wave สองก็เลยให้ค่าว่ามันเป็นแค่ตัวของ wave ที่ลงมาเป็นขึ้น A ตรงนี้เป็น B แล้วตรงนี้เป็น C นะครับหรือ B อาจจะจบตรงนี้ก็ได้นะครับอ่ะประมาณโซนนี้นะครับที่มองไว้ซึ่ง ตรงนี้นะครับอ่ะพอมันเป็น เอ บี ซี เนี่ยในภาพใหญ่เนี่ยผมมองว่าถ้าหากว่ากราฟมันจะลงเนี่ยมันจะลงมาลักษณะที่เป็น เอ บี ซี เสร็จแล้วก็บริเวณตรงนี้เดี๋ยวทำ X นะครับแล้วก็ลงมาอีกรอบเป็นตัวของ เอ บี ซี แบบนี้นะครับลงมาเนาะ แบบนี้นะครับอ่ะซึ่งลักษณะตรงเนี้ยก็คือ x เนี่ยเราตอนเนี้ยเราต้องไปตามใช่ไหมว่า x เนี่ยลักษณะมันจะเป็นแบบไหน คือมันอาจจะเป็นเคสนี้ก็ได้ก็คือเคสที่แบบ x เนี่ยเขามีการเด้งแบบที่เรียกได้ว่า มันอาจจะเป็นการ rebound แรงก็ได้ อาจจะแบบมีการ rebound แรงที่แบบ rebound ขึ้นไปอย่างเงี้ยประมาณช่วงประมาณ เก้าหมื่นห้าพัน อย่างเงี้ยแล้วก็ปรับตัวลง sideway เงี้ยเป็น wave fail แล้วลงต่ออะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นลักษณะ triangle หรือไม่ก็ถ้าเป็นเคสที่ส่วนใหญ่ถ้า Bitcoin เขาต้องการจะเป็นขาลงจริงอ่ะคือเขาจะ sideway ไม่เยอะเอ้ยเขาเขาจะเด้งไม่เยอะเขาจะเป็นลักษณะที่เหมือนเขาจะ sideway ออกแนวออกข้างมากกว่าเงี้ยอ่ะนิดหน่อยแล้วก็อาจจะไม่นานมากแป๊บเดียวใช้เวลาไม่นานประมาณไม่ถึงหนึ่งวันหรอกแล้วเสร็จแล้วก็มีการปรับตัวลงต่ออะไรแบบเนี้ยคือนั่นแหละคือมันเป็น wave X wave X มันเป็น wave เชื่อม wave fail มันไม่จำเป็นต้องอยู่ในกฎก็ได้นะครับแต่ว่าขอแค่ให้เด้งไม่แรงเด้งไม่เกินตัวของ หกสิบจุดแปด ของตัวที่มันลงมาเฉยๆก็พอ ซึ่งก็สุดท้ายก็คือมันก็เข้าทฤษฎี Dow Theory อยู่ดีก็คือตรงอ่าตรงคลื่นหัว B นะครับซึ่งก็อยู่ตรง high ดังนั้นก็คือตรงเนี้ยผมมองว่า ตัว Bitcoin นะครับก็คือถ้าหากว่าราคาเขากรณีที่เขาต้องการที่จะปรับตัวลงไปแถวช่วงประมาณโซน เจ็ดหมื่น หรือประมาณโซน เจ็ดหมื่นสี่พัน เนี่ยอ่ะบริเป็นบริเวณเป้าหมายแรกเนี่ยก็คือการเด้งตรงเนี้ยมองว่าไม่ควรเด้งเกินยอดตรงนี้แล้วครับก็คือแถวช่วงประมาณ หนึ่งแสนดอลลาร์นะครับหรือเผลอๆอาจจะไม่ต้องถึง หนึ่งแสน ก็ได้ประมาณช่วง เก้าหมื่นหกพัน นะผมว่าตรงเนี้ยไม่ควรเกินแล้วนะครับก็คืออ่าประมาณแถวช่วง เก้าหมื่นหกพัน นะไม่ควรที่จะเกินนี้แล้วนะครับถ้าหากว่าเขาไม่สามารถเด้งเกินได้เนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะ sideway นะครับแล้วก็ลงต่อนะครับก็คืออันนี้ก็จะเป็นการสรุปขาลงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นสรุปขาขาลงเนาะอ่ะต่อมานะครับก็คือในกรณีที่หากว่าตัวกราฟเขาต้องการจะเป็นขาขึ้นครับ เป็นขาขึ้นอ่ะก็คือราคาตรงเนี้ยนะภาพใหญ่แล้วว่าภาพใหญ่ตรงเนี้ยเขาอาจจะไปจบ wave สามนะครับจบ wave สามตรงนี้เนาะ wave สามตรงยอดข้างบนเนาะตรงแถวช่วงประมาณโซนหนึ่งแสน หนึ่ง หนึ่งหมื่นดอลลาร์นะครับตรงนี้เนาะอ่ะตรงนี้อาจจะเป็น wave หนึ่งอ่ะตรงนี้อาจจะเป็น wave สองนะครับตรงนี้เป็น wave สามตรงนี้ลักษณะที่เขาปรับตัวลงมาทำเป็นคลื่นสี่เนี่ยเขาอาจจะปรับตรงนี้เป็นคลื่นลักษณะที่เป็นเป็นตัวของคลื่น ดับเบิลยู เอ็กซ์ วาย ตัวหนึ่งนะครับอ่ะ ดับเบิลยู เอ็กซ์ วาย ตัวหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมตีดูนะตัวนี้เป็น W นะครับอ่าตัวนี้เป็น X นะครับตัวนี้เป็น Y นะครับ A B C ลงมาเนาะเห็นไหมใช่ไหมนี่นะครับตัวนี้อาจจะเป็นคลื่น A นะครับที่ลงมาอาจจะเป็นคลื่น A ของคลื่นสี่นะครับอ่าอาจจะเป็นตัวของ triangle ก็ได้อาจจะเป็นปึ๊บปึ๊บเดี๋ยว sideway ไปต่อข้างไปต่อแบบเนี้ยนะครับนี่แล้วก็จบคลื่นสี่นะครับคือถ้าว่าเขาต้องการที่จะขึ้นต่อเนี่ยคือเขาจะ rebound แรงนะครับแล้วจะ rebound แล้วก็จะเด้งชนะตัวของราคา เก้าหมื่นหกพัน ไปอย่างที่ผมบอกคือตรงนี้นะครับมันคือจุดวัดละว่า Bitcoin เขาต้องการที่จะขึ้นต่อหรือลงต่อซึ่งตรงเนี้ยถ้าเขา rebound ขึ้นรี rebound หรือเด้งขึ้นไม่แรงเนี่ยแปลว่าตรงนี้เขาจะลงต่อนะครับแต่ถ้าว่าเขาไม่สามารถที่จะแบบอ่า ก็คือถ้าว่าเขาเด้งไม่เกิน เก้าหมื่นหกพัน อ่ะอ่ะก็คือมันลงต่อ แต่ถ้าว่าเด้งเกิน เก้าหมื่นหกพัน แล้วเด้งแรงขึ้นไปเนี่ยแปลแปลว่าตรงเนี้ยมีโอกาสเด้งชนะ all time high ได้เลย แล้วก็เขาจะมั่นใจได้ว่าตรงเนี้ยเขาจะปรับตัวขึ้น สี่ แล้วเตรียมขึ้นต่อขึ้น ห้า นะครับในภาพใหญ่นะครับ ดังนั้นตรงเนี้ยก็คือไอ้นี่คือลักษณะของตัวกราฟอย่างที่ผมบอกคือตรงเนี้ยผมมั่นใจเลยว่าโอกาสในการหลุด low มันมีสูงอยู่นะครับตอนแรกที่บอกเนาะเพราะว่าคือถ้ามันเป็นขึ้นถ้ากรณีที่ตัวกราฟมันเป็นคลื่นสี่เนี่ยนะครับตัวตัวการหรือว่าอาการอารมณ์จิตวิทยาบริบทของตัวคลื่นสี่เนี่ยคือมันจะมีการผันผวนที่ค่อนข้างจะสูงนะครับมันเป็นปกติอยู่แล้วของตัวคลื่นสี่นะครับอ่ะกับตรงเนี้ยถ้าว่ามันเป็นแค่ wave เริ่มต้นเนี่ยมันก็ลงได้นะครับแต่ถ้ามันเป็น wave เริ่มต้นเนี่ยก็คือผมมองว่าตัวกราฟมันไปจบแถวช่วงแสนหกนะครับแล้วมันจะเป็นการลงที่ตรงนี้มันจะเป็น เอ บี ซี นะเป็น อาร์ ดับเบิลยู แล้วทำ X ทำ Y อีกทีลงมานะครับซึ่งมันจะเป็นภาพใหญ่เนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับหลายคนอาจจะงงว่ามันคือ wave หนึ่งหรือเปล่า A B C X B C จริงๆไม่ใช่นะมันเป็นอ่ามันเป็นตัวของ triangle แบบนี้นะครับตรงนี้เป็นขึ้น A ตรงนี้เป็น B นะครับตรงนี้เป็น C อ่ะตรงนี้เป็นลง D แล้วทำเนี้ยเดี๋ยวขึ้น E นะครับซึ่งที่ลงตรงเนี้ยกำลังลงมันคือตัวของขึ้น D อยู่เพราะว่าบริบทขึ้น B อ่ะมันเป็นประเภท sideway นะครับดังนั้นตรง D อ่ะมันต้องเป็นทิ้งของนะครับมันก็เลยไม่แปลกว่าถ้ามันจะเกิดเป็นตัวของ Double Zigzag หรือว่าเป็น Zigzag และเป็น Triangle เนี่ยอ่ะมันก็เกิดขึ้นได้นะครับ ดังนั้นตรงเนี้ยผมก็เลยมองว่ามันคือถ้ามันลงอ่ะมันจะเป็นเคสนี้นะครับมันจะเป็นบริบทของตัวคลื่น D เนาะแต่ว่าถ้าเป็นสาย อี ดับเบิลยู พี ที่เป็นอ่า Elliott Wave จริงอ่ะเขาก็จะไปนับตรงเนี้ยเป็นลักษณะที่ที่เป็นแบบอ่ะอาจจะเป็นหนึ่ง สองแล้วเดี๋ยวแบบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเป็นสามแล้วสี่ ห้าอ่าแล้วเขาก็จะไปนับเป็น เอ บี ซี แบบเนี้ยอ่ะที่เป็น wave สองอะไรเงี้ยแล้วมันก็เด้งไม่เกินอะไรเงี้ยจริงๆถามว่ามันก็ได้ไหมมันก็ได้นะครับแต่หลักๆคือ เราไม่ต้องสนหรอกว่ามันจะเป็น wave หนึ่งหรือ wave D ไอ้ตรงเนี้ยเด้งสองหรือเด้ง E ถ้ากรณีมันลงนะอ่ะแล้วตรงเนี้ยลงสามหรือ C เราเราคือเราก็ไม่รู้แต่หลักๆ คือรู้แค่ว่าทิศทางอ่ะในการเคลื่อนที่อ่ะอ่ะทุกอย่างมันใกล้เคียงกันแค่นั้นก็โอเคแล้วนะครับคือ Elliott Wave อ่ะ คือเราไม่จำเป็นต้องนับให้ถูกว่าตรงเนี้ยคือ wave หนึ่งตรงนี้คือ wave สองตรงนี้คือ wave สามเราแค่รู้ทิศทางคร่าวๆในการเคลื่อนที่ของมันว่ามันจะไปทิศทางไหน แล้วโอกาสเกิดเคสไหนได้มากกว่าจะได้วางแผนและเล่นได้อย่างเงี้ยผมว่าแค่เนี้ยมันก็วิเศษที่สุดแล้วนะครับ ดังนั้นก็คือไอ้วิชาที่ผมใช้อ่ะมันไม่ใช่วิชาที่มันเป็นวิชาแบบ feel หมอดูที่บอกทำนายอนาคตมันไม่ใช่ มันแค่เอาไว้ดูบริบทตัวของราคาก่อนหน้าในอดีตในอดีตว่ามันทำอะไรแล้วโอกาสเกิดทิศทางไหนได้มากกว่านะครับ มันเป็นแบบนั้นนะครับ แต่หลักๆคือ Elliott Wave อะถ้าว่าคุณอยากจะเล่น Elliott Wave โดยที่คุณนับไม่เป็นก็ได้อะคุณนับไม่เป็นผมบอกเลยถ้าว่าคุณอยากจะใช้ Elliott Wave แต่คุณนับไม่เป็นนะไม่รู้กฎไม่รู้อะไรนะคุณใช้แค่แบบนี้ก็ได้ใช้แค่แบบว่าก็คือถ้าหากว่ามันตอนนี้ high มันคืออ่าหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นใช่ไหมอ่าถ้าหากว่าแบบมันเด้งแล้วมันไม่เกิน high เนี่ยแล้วแบบเหมือนกับมันมีการแบบทำทำ low ที่ต่ำกว่าแล้วทำ high ที่สูงกว่าเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันก็นับเป็น Elliott Wave ได้แล้วเพราะว่ามันคือทฤษฎี Dow Theory นะครับต้นกำเนิดของ Elliott Wave ก็คือมันก็คือ Dow Theory นั่นแหละครับแล้วเขาแค่แบบเหมือนมาใส่อาจจะเป็น A เห็นไหมเป็น B เป็น C เห็นไหมเป็น X เห็นไหมอันนี้อาจจะเป็น A เป็น B เป็น C ก็ได้ อย่างที่บอกเลยคือ บางครั้งอ่ะเราไม่จำเป็นต้องนับถูก เราไม่จำเป็นต้องรู้กฎ แต่อันนี้ผมจะสอนให้ว่าเออเนี่ย Elliott Wave ทุกคนก็สามารถใช้ได้นะครับ ก็คือมันเป็น Dow Theory ก็คือมันคือทฤษฎีที่มันใกล้เคียงกันอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นก็ประมาณนี้แล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์ ซึ่งส่วนตัวตัวมุมมองเนี่ยก็คือสรุปนะครับของตัว Bitcoin เนาะ ก็คือ เก้าหมื่นหกพัน นะครับ ถ้า rebound ไม่เกินมองลงต่อ แต่ถ้า rebound เกินเนี่ยมีโอกาสสูงที่จะปรับตัวขึ้นต่อนะครับทำตัว sideway ต่ออีกยาวๆนะครับจนถึงประมาณช่วงกลางปีหรือสิ้นปีเลยก็ได้ ก็คือมันจะเป็นการ sideway ที่ค่อนข้างจะน่าเบื่อนะครับ แต่ก็ตรงเนี้ยเดี๋ยวเราลุ้นเลยว่าจะขึ้นเกินไม่เกินนะครับ Bitcoin ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ XRP นะครับ อ่ะ XRP ก็เรียกได้ว่าตอนนี้ XRP มีการปรับตัวลงมานะครับ อย่างที่บอกคือ XRP เนี่ยไม่ควรที่จะลงมา sideway ต่ำกว่า สอง ดอลลาร์ใช่ไหมอ่ะที่ผมบอกในภาพใหญ่ตรงเนี้ยคือผมมองเป็นคลื่น sideway ใช่ไหมอย่างที่บอกอ่ะมันเป็น sideway ที่เป็นอย่างที่บอกคือเรามองตรงเนี้ยเป็นคลื่น A ใช่ไหมตรงนี้เป็นคลื่น B นะครับที่กำลังทำอยู่ ซึ่งถ้ามัน sideway มันผันผวนเดี๋ยวมันวิ่งขึ้นวิ่งลงอ่ะมันไม่ขึ้นสักทีอ่ะมันคือปกติอยู่แล้วเพราะมันยังอยู่ในคลื่น sideway ไงมันยังไม่อยู่ในช่วงคลื่นที่มันขึ้นนะครับมันก็เลยทำให้มันไม่วิ่งสวนมันไม่ขึ้นต่อมันไม่ขึ้นแรงมันก็เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงอ่ะอ่ะผมเข้าใจเพราะว่า อย่างที่บอกคือมันอยู่ในคลื่น sideway ไงครับเนาะอ่ะดังนั้นตรงเนี้ยผมเอาเวลามาจับดูซิว่าเฮ้ยนี่มันเกินแล้วหรือยังก็เอาเวลามาจับปุ๊บตรงเนี้ยก็คือถ้าหากว่า XRP เขาต้องการที่จะจบเนี่ยเขามองว่ามันก็มีโอกาสจบได้แล้วนะครับเนาะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับว่าโอกาสในการจบมันก็มีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอติ๊กเวลาแป๊บหนึ่งครับให้ทุกคนได้เห็นเนาะจะได้เห็นภาพชัดนะครับเดี๋ยวผมปรับนี่นะครับ ตรงเนี้ยคือมันจะมีอยู่ที่ช่วงประมาณช่วงปลายเดือนปลายเดือนกุมภาก็คือวันที่ ยี่สิบแปดอ่ะอ่ะยี่สิบแปดอ่ะประมาณต้นเดือนมีนาน่ะก็คือตรงเนี้ยมีโอกาสปรับจบ sideway แล้วแล้วก็ขึ้นต่อเลยนะครับอาจจะเป็นช่วงนี้ก็ได้นะครับแล้วเสร็จแล้วก็ขึ้นต่อได้เลยนะครับอ่ะตรงนี้อาจจะไปช่วง ห้า ดอลแปด ดอลสิบ ดอลอะไรเงี้ยอ่ะมันอาจจะวิ่งสวน Bitcoin ก็ได้ กรณีที่ Bitcoin มันลงตอนนั้นแล้ว XRP มันจะขึ้นในช่วงเนี้ยมันก็เป็นช่วง timing หรือว่าจังหวะเวลาที่มันถูกต้องใช่ไหมอย่างที่บอกคืออ่าถ้าว่า altcoin season มาเนี่ย ผมมองว่ามันน่าจะมาแค่บางตัวเท่านั้นนะครับ ก็คืออาจจะมาแค่ตัวของ XRP แต่ถ้า XRP ไม่มาแล้วก็หมายความว่าตลาดคริปโตก็คือมันจะปรับตัวลงก่อนนะครับทั้งหมดก็ดังนั้นก็คือเรามาลุ้นกันว่าตรงเนี้ย Bitcoin เขาต้องการจะปรับตัวขึ้นต่อไหม XRP มันจิ้นตามไปด้วย คือถ้า Bitcoin มันขึ้นอ่ะ XRP มันขึ้นตามอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าหากว่าอ่า Bitcoin มันลงเนี่ย ตรงเนี้ย XRP ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นสวนตลาดก็ด้วยนะครับอ่าดังนั้นก็คือตรงเนี้ยขาขึ้นเนี่ยมันยังมีนะครับในกรณีที่ Bitcoin มันลง เพราะว่าช่วงเวลา timing เนี่ยมันสามารถปรับจบได้เลยเหมือนกันนะครับหรือไม่ก็ถ้าหากว่าเขาไม่ปรับจบช่วงประมาณช่วงปลายเดือนกุมภาหรือประมาณต้นเดือนมีนาหมายความว่าตรงนี้เขาจะ sideway ถึงประมาณประมาณแถวช่วงปลายเดือนเอ่อเมษาเลย อาจจะเข้าเดือนเอ่อพฤพฤษภาคมแบบนี้นะครับ ก็คือประมาณช่วง กลางปี sideway ไปยาวๆเลยนะครับ ก็คือตั้งแต่ช่วงราคา สอง ดอลลาร์จนถึงประมาณช่วง สาม ดอลลาร์นะครับเนาะอ่าตั้งแต่ สามจุดสาม จนถึง สอง ดอลลาร์เนี่ยก็ตีปิงปองขึ้นเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงวนอย่างนี้ครับก็อาจจะเป็นช่วงปกติของมันอยู่แล้ว เพราะว่ามันคือการ sideway นะครับอย่างที่บอกนะครับอ่าแล้วก็ตรงเนี้ยนับแบบไหนนะพอนับ Elliott Wave ก็คือตรงเนี้ยผมมองว่ามันคือขึ้น A นะครับตรงเนี้ยขึ้นขึ้น B ตรงเนี้ยลงขึ้น C นะครับถูกแล้วเนาะแล้วก็ตรงเนี้ยอาจจะจบตัวของที่เป็น flat เอ บี ซี ตัวหนึ่งก็ได้ หรือไม่ก็อาจจะเป็นลักษณะที่เป็น triangle ก็ได้นะครับ ที่ตรงนี้เป็น A ตรงนี้เป็น B ตรงนี้เป็น C นะครับทำ C แล้วเนาะ C ผมว่ายังก็ยก low นะครับนะครับ แล้วตรงนี้ทำขึ้น D แล้วเดี๋ยวทำ E ครับ อ่ะซึ่งผมมองว่าตรงเนี้ย C อ่ะมีโอกาสที่จะจบได้แล้วนะของตัว XRP นะครับ ดังนั้นก็คือตรงเนี้ยถ้าหากว่าตัวกราฟเขาต้องการจะขึ้นต่อเนี่ยก็คือแถวช่วงตั้งแต่ สอง ดอลลาร์เนี่ยไม่ควรลงไปหลุดนานๆนะอ่ะถ้าอย่างเช่นแบบเหมือนมันลงมานิดนึงน่ะหลุดก็ไม่แปลกนะครับแต่ผมมองว่าถ้าหากว่าแบบเดี๋ยวมันลงมาแล้วมัน sideway ต่ำแบบเนี้ยอันนานๆเนี่ยอันเนี้ยคือยังไงก็ไม่ขึ้นละคือมันลงต่อแน่นอนนะครับแต่ถ้าว่ามันลงมาปุ๊บหลุดแล้วเดี๋ยวเด้งแล้วเดี๋ยว sideway ยืนอย่างเงี้ยอันเนี้ยคือมันขึ้นต่อนะครับดังนั้นคืออาการกราฟตรงเนี้ยถ้าหากว่าราคาเขาต้องการจะขึ้นเนี่ยคือเขาจะลงไม่เยอะนะครับต่อให้มันลงมาเยอะก็จริงในกรณีส่วนราคาแต่ลงเสร็จปุ๊บมันก็เด้งขึ้นทันทีนะครับดังนั้นก็ตรงเนี้ย XRP นะครับลุ้นนะครับลุ้นให้เขา sideway ให้ได้นะครับถ้าเขาสามารถ sideway ได้นะยังไงก็ขึ้นต่ออย่างแน่นอนนะครับเป้าหมายก็คือราคาเดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับว่าเท่าไหร่บ้างนะครับ ในกรณีเอาตรงนี้เนาะเดี๋ยวขอเช็คดูก่อนนะครับ ว่า Fibo ตรงหรือเปล่าปุ๊บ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  อ่ะเอา เจ็ดสิบแปด หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับตรงนี้เป็น หนึ่งร้อยหกสิบแปด อ่ะประมาณ สอง พอนะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็สามนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับว่าคือเป้าหมายของมันนะคือค่อนข้างที่จะไกลก็คือเป้าหมายแรกของมันเนี่ยก็คือแถวช่วง หกจุดสอง ดอลลาร์นะครับ แปดจุดสี่ นะครับ สิบสอง ดอลแล้วก็ สามสิบเจ็ด นะครับซึ่งตรงนี้ผมว่าเกิดขึ้นได้ยากนะครับการที่มันจะขึ้นไปถึงสุดเนี้ยเกิดขึ้นได้ยากนะครับแต่ผมว่าถ้ากรณีที่ตลาดมันบูจริงๆมันขึ้นจริงๆอ่ะก็ต่ำๆก็ตั้งแต่ช่วง หกจุดสอง ถึงประมาณโซน สิบสอง ดอลลาร์เนี่ยคืออันเนี้ยเป็นปกติที่มันสามารถขึ้นไปได้นะเป็นสัดส่วนปกติสวยงามแล้วเพราะว่าราคามันก็ขึ้นมาแรงแล้วใช่ไหมแล้วบวกกับตรงนี้มีการ sideway นานหมายความว่ามันสะสมพลังไงอ่ะตอนขึ้นอ่ะถ้ามันจะขึ้นแรงมันก็ไม่แปลกนะครับดังนั้นก็ตรงนี้ก็คือ XRP ก็คือลุ้นให้เขา sideway ไปให้ได้นานๆยิ่ง sideway ได้นานยิ่งดีนะครับมันจะหมายความว่าตรงเนี้ยมันการการ sideway มันจะเป็นการ sideway เพื่อขึ้นต่อเพราะว่าชุดนี้ที่มันเด้งมามันเด้งขึ้นต่อไงแต่ถ้าว่ามันลงต่ออย่างเงี้ยมันมันลงมาปุ๊บแล้วมัน sideway นานอ่ะอันยังไงคือมันก็ลงต่อไงแต่เนี้ยคือมันขึ้นมาไงแล้วถ้ามัน sideway นานอ่ะหมายความว่ามันมันก็ขึ้นต่อไงถ้าหากว่าพูดง่ายๆนะครับดังนั้นก็คือตรงเนี้ยยังไงก็คือ XRP ผมมองว่าโอกาสในขาขึ้นเนี่ยมันยังมีอยู่แต่แค่ มัน feel เหมือนเหมือนมันเหมือนอาการ Dogecoin ช่วงแถวช่วงปี สองสิบเอ็ดอ่ะที่มันขึ้นตั้งแต่แบบหลักสตางค์ขึ้นไปจนประมาณเกือบจะหนึ่งดอลลาร์ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุด หก ดอลลาร์อะไรแถวนั้นนะครับ ก็คืออาการอารมณ์ตลาดคือเดียวกัน มันทำให้คนอะถอดใจทำให้คนรู้สึกว่ามันไม่ขึ้นแล้วทำให้คนรู้สึกว่าแบบทำไมมันไม่วิ่งสวนอะมันเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ มันคือแบบนี้อยู่แล้วตลาดคริปโตมันจะมีช่วงเวลาคือ sideway มันจะนาน แต่เวลาขึ้นเนี่ยมันจะขึ้นเร็วมาก มันจะใช้เวลาประมาณแค่เผลอๆไม่ถึงไม่ถึงอาทิตย์ก็ได้ประมาณวันสองวันเงี้ยขึ้นไปละประมาณพันเปอร์เซ็นต์แบบนี้ มันคือตลาดคริปโตมันจะใช้เวลาในการขึ้นที่มันเร็วนะครับ มันจะให้เวลาเก็บของที่นาน แต่ว่าเวลาที่ทำกำไรอ่ะคือช็อตเดียวจบเลยนะครับ ไม่ต้องรอนาน แต่ว่าช่วงเก็บของอ่ะมันคือมันใช้ความอดทนมากกว่านะครับ ดังนั้นก็ตลาดคริปโตวันนี้ก็ให้ทุกคนเข้าใจนะว่าเผื่อท่านใดที่ยังไม่รู้ว่าพฤติกรรมตลาดมันเป็นยังไง คือลักษณะมันเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าไม่เชื่อก็ลองไปสังเกตดูได้นับจากพฤติกรรมของตัว XRP คือเวลาขึ้นขึ้นเร็ว แต่เวลา sideway sideway นานนะครับ ก็คือลักษณะพฤติกรรมมันเป็นแบบนี้นะครับ โอเค ต่อมานะเป็นตัวของ Dogecoin นะ Dogecoin ก็เรียกได้ว่าตรงเนี้ยอืมตอนแรกอะผมมองว่ามันจะเป็นลักษณะที่มันจะขึ้นเป็น A B C ใช่ไหม A B C แบบนี้อ่ะแล้วก็ขึ้นไปใช่ไหม แต่มันไม่ใช่ละนะครับ มันเป็นลักษณะที่เหมือนกับราคาไปลงต่อแล้ว หมายความว่าตรงนี้ Dogecoin เนี่ยก็คือโอกาสในการปรับตัวเป็นเทรนขาลงเนี่ยเกิดขึ้นได้เยอะแล้วนะครับ ก็คือถ้า Dogecoin เนี่ยเขาไม่สามารถขึ้นเกินแต่ช่วงราคาได้ ศูนย์จุดสี่สาม ดอลลาร์ได้เนี่ย หมายความว่าตรงนี้ที่ลงมาเนี่ยมันจะเป็น wave หนึ่งนะ ที่ลงมาเนี่ยคือ wave หนึ่งนะ อ่ะหรือว่าอาจจะ wave หนึ่งอาจจะจบแล้วเป็น extension not identify แล้วเสร็จแล้วก็ตรงเนี้ยปรับลงเป็นตัวของคลื่นที่เอ่อเป็นลักษณะที่ลงเป็นคลื่น motif อ่ะตรงเนี้ยจะหนึ่งสวิงสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ลงมาข้างล่างนะครับ อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้อย่างแรก หรือไม่ก็อย่างสองตรงเนี้ยเขาปรับขึ้นหนึ่งเสร็จแล้วเดี๋ยวทำขึ้นสองนะครับแล้วลงขึ้นสามเลยนะครับ หรือไม่ก็เป็นขึ้นสี่นะครับประมาณนี้เนาะซึ่งเราไม่มั่นใจว่าคือแบบไหนใช่ไหมดังนั้นคือตรงเนี้ย Dogecoin นะครับอาการค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงแล้วเนาะถ้าว่าผมเช็คราคาดูตรงเนี้ยคือมันลงมาแตะช่วง ห้าสิบ แล้วนะครับ ก็คือใกล้จะ หกสิบแปด แล้วก็คือตรงเนี้ยหมายความว่าก็คือถ้าว่าเขาเนี่ยเด้ง rebound นะ ถ้าไม่เกินแถวช่วง ศูนย์จุดสี่สาม ดอลลาร์เนี่ย Dogecoin ก็คือภาพใหญ่ก็คือต้องการปรับตัวลงมาก่อนนะครับอ่าปรับตัวลงมาเสร็จแล้วก็ขึ้นนะครับอ่าอย่างที่บอกก็คือ คืออย่างที่บอกคือ Dogecoin เนี่ยเราไม่รู้นะว่าเขาเนี่ยก็คือจะปรับตัวขึ้นไปก่อนเลยนะครับอ่าถ้ามันขึ้นไปเลยเนี่ยมันจะลงหนักอยู่แล้วเป็นปกตินะครับแต่ถ้าว่าเขาลงมาก่อนหมายความว่าตรงเนี้ยเขาจะสะสมพลังแล้วค่อยขึ้นอีกรอบนะครับก็คืออย่างที่บอกคือคริปโตอ่ะ มันคือก่อนที่มันจะขึ้นแรงอ่ะนะครับส่วนใหญ่คือมันจะชอบลงมาแรงก่อนเสมอนะครับมันเป็นปกติเลย ก็คือดังนั้นตรงเนี้ยผมก็ไม่มั่นใจชัดเจนร้อยเปอร์เซ็นต์ว่า Dogecoin เขาเนี่ยจะลงเพื่อขึ้นหรือเขาขึ้นไปก่อนนะครับแต่อาการสุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือมันไม่มันไม่ค่อยเหมาะสมในการถือระยะยาวในกรณีที่เหมือนเราจะถือแบบ แบบเก็บเป็นเหมือน Bitcoin อะไรเงี้ยมันเหมาะในการที่เหมือนมันขึ้นช็อตเดียวตอนมันขึ้นแรงๆไงแล้วก็ขายนะครับลักษณะ Dogecoin มันจะเป็นแบบแบบนั้นนะครับเหมือนแบบเนี่ยนิสัยที่มันเคยทำเนี่ยก็คือเห็นใช่ไหมครับว่าเนี่ยก็คือก่อนก่อนที่มันจะขึ้นเห็นไหมมันจะมีการทิ้งลงตรงนี้ก่อนนะครับเสร็จแล้วก็ขึ้นยาวใช่ไหมครับ นี่เห็นไหมคือลักษณะตัวนี้เหมือนกันก่อนขึ้นเนี่ยอาจจะแบบนี้ก็ได้อาจจะแบบทิ้งลงยาวอย่างเงี้ยอีกชุดหนึ่งแล้วเสร็จแล้วก็ค่อยๆขึ้นอย่างเงี้ยยาวๆนะครับขึ้นไปเนาะก็อาจจะเป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าในภาพใหญ่ตรงเนี้ยมันสามารถมองลักษณะที่ตรงนี้เป็นคลื่นนะครับเป็นคลื่นที่มองเป็นตัวของคลื่น A ได้นะครับ ตรงเนี้ยทำเป็นตัวของ A ตรงนี้เป็น B ตรงนี้เป็น C ได้นะครับก็คืออาจจะเป็น A เล็กอ่า B เล็ก แล้วก็ C เล็กของตัว B ใหญ่นะครับอ่ะตรงนี้ B วงกลมตรงนี้ A วงกลมเนาะอาจจะเป็น C แบบนี้ก็ได้เสร็จแล้วก็ขึ้นนะครับนี่ซึ่งมันก็เป็นแฟดนะอย่างที่บอกเป็นแฟดคือไม่ว่ามันจะเป็นตัวของอ่า wave C อ่ะหรือว่า wave สามเนาะแต่สุดท้ายแล้วคือยังไงมันก็ขึ้นแรงอยู่ดีนะครับดังนั้นก็คือลักษณะมันก็จะเป็น feel parallel channel ตีแบบเนี้ยนะครับเนี่ยขึ้นไปเนาะอ่ะหรือไม่ก็อาจจะเฉียงลงมาหน่อยเงี้ยอาจจะเป็นแบบ feel นี้ก็ได้นะครับ feel แบบเฉียงนี้ขึ้นไปนะครับอาจจะไม่เกินนิดหน่อยแต่ว่าผมมั่นใจว่าถ้ากรณีที่มันขึ้นไปอีกรอบอะโอกาสสูงมากที่จะขึ้นไปทะลุหนึ่งดอลลาร์นะครับอาจจะประมาณช่วง ประมาณ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม โซนนี้เป็นปกตินะครับดังนั้น Dogecoin เนี่ยก็คือตรงเนี้ยรอลุ้นเลยกันว่าเขาจะย่อลึกไหมถ้าย่อลึกหมายความว่าเขาจะให้เราเก็บเพิ่มนะครับแต่ถ้าว่าเขาไม่ย่อเนี่ยหมายความว่าเขาก็จะขึ้นเลยนะครับแต่อย่างที่สรุปเลยคือถ้าว่าราคามันขึ้นเกิน ศูนย์จุดสี่สาม ไปเนี่ยตัวเนี้ยคือเขาทำลายเทรนขาลงแล้วเนาะแต่ว่าถ้าว่าไม่สามารถที่จะเกิน ศูนย์จุดสี่สาม ได้ผมมองลงมาก่อนเลยเดี๋ยวค่อยขึ้นนะครับสำหรับตัวของ Dogecoin นะครับ